3 ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องฝ้า ใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ สิ่งที่คนจะเข้าใจผิดข้อแรกเลยนั่นก็คือ ฝ้าหายขาดได้ ต้องบอกว่าฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธีค่ะ อะไรรู้ไหมก็คือถ้าเราจะเปรียบเทียบกันง่ายๆ ก็เหมือนกับคนที่เป็นโรคเบาหวาน ทีนี้เนี่ยเบาหวานมันก็จะอยู่ในร่างกายเราใช่ไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่เราควบคุมอาหารกินอาหารที่ดีได้ ดูแลสุขภาพระดับน้ำตาลในเลือดเบาหวานต่างๆ ก็จะดีขึ้น สุขภาพเราก็จะดีแข็งแรงไปด้วย แต่เมื่อไหร่ที่เราปล่อยปละละเลย สุขภาพไม่ดูแลกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์น้ำตาลสูงๆแน่นอนระดับน้ำตาลเบาหวานก็ขึ้นพุ่งปรูดเลย เช่นกันเหมือนกับฝ้าเราค่ะ ถ้าเมื่อไหร่เราดูแลได้ดี มันก็จะดูจางลง แล้วก็ดูแล้วเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นฝ้าเลย แต่เมื่อไหร่ที่เราปล่อยปละละเลยไม่บำรุงละ ไม่ทากันแดดแล้ว ออกไปลุยกลางแจ้ง แน่นอนมันก็กลับมาได้เสมอเลยนะคะ ข้อที่2ที่เป็นความเข้าใจผิดนั่นก็คือ ฝ้านี้ต้องเป็นในคนสูงวัยเท่านั้น ต้องบอกว่ายุคนี้สมัยนี้ อายุ 20 ต้นๆ ก็เป็นฝ้าได้แล้ว เพราะเนื่องจากว่าปัจจัยหลากหลายอย่างที่เราใช้งานกันไม่ว่าจะเป็นแสงจอมือถือหรือว่าสิ่งกระตุ้นต่างๆ ก็ทำให้เกิดฝ้าได้ ดังนั้นห้ามประมาทเลยนะคะ ความเข้าใจผิดที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือฝ้ากระตุ้นจากแสงแดดเท่านั้น ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่แค่แสงแดดนะคะ สามารถกระตุ้นได้จากปัจจัยหลากหลายเลย ข้อแรกจากแสงจอมือถืออย่างที่เกดบอกว่ายุคนี้เนี่ยมีการใช้แสงมือถือแสงโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ นอกเหนือจากนั้นฮอร์โมนค่ะ กินยาคุม หรือว่าเป็นวัยทองก็มีสิทธิ์เป็นฝ้าได้ แล้วก็อะไรอีกปัจจัยถ้าเราไปใช้ครีมแรงสารแรงกัดลอกจนผิวบางหน้าพังไวต่อแสงก็จะเกิดฝ้าได้ค่ะ ทีนี้พอเรารู้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ต้องมีวิธีการดูแล วันนี้เราก็แนะนำชุดดูแลฝ้าของ KETHY ที่มี 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ตัวแรกที่แนะนำเลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีน KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ตัวนี้จะตรงเข้าไปที่เอนไซม์กระตุ้นเม็ดสีเมลานินไปยับยั้งนะคะ ไม่ให้เขาสร้างเม็ดสีเมลานินหรือว่าลดการสร้าง เหมาะสำหรับคนที่เริ่มเป็นฝ้าหรือเป็นฝ้าแล้วหรือกำลังป้องกันดูแล ตัวนี้ช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วยและลดอาการแพ้สาร โดยใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และสุดท้ายนะคะ ล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟองค่ะ กับชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ทักเข้ามาได้เลยนะคะ